สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับครูอัมพรครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ ล่าสุด 1 กุมภา คุณครูครับ เพิ่นถูกเลข 63 เลขบน งวดนี้ครับเพิ่นมาฝัน งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ 63 ก็เป็นเลขฝัน งวดนี้ก็เป็นเลขฝันครับ เพิ่นฝันว่า มีคนนะครับ เอาปลาเน่าครับมาให้ มีคนเอาปลาเน่ามาให้ครับ เต็มบ้านเลย เพิ่นก็ไปเบิ่งครับว่าปลาหยัง มีปลาค่อ ปลาดุก ปลานิล ปลาตะเพียน คือมีปลาทุกอย่างเลย แต่มันเป็นปลาตาย บ่แม่นปลาตายธรรมดา คือมันมีกลิ่น กลิ่นนี่โชยเลยเด้ มีแต่กลิ่นเหม็นเลย เหม็นจนคาวจนแบบรู้สึกว่าตัวเองจะอ๊วกนะ ในความฝัน แกฝันหลังจากที่ว่าเลขออกได้แค่ไม่กี่วันมาฝันเลย งวดนี้ จะถืกอีกบ่ หรือว่างวดนี้จะมีศูนย์หรือเปล่า ปลาตาย 08 09 บ่ เมื่อกี้มันออก 09 นะครับ งวดนี้ปลาตายก็ 08 หรือเปล่า ก็ไม่รู้เนาะ แต่ที่แน่ครับ ตัวเลขเนี่ย มันก็อาจจะมีก็ได้ <coughs> หลังจากที่ว่าเขาครับ มีคนน่ะ เอาปลามาให้เนี่ย คือคุณครูครับ เพิ่นบ่ฮู้ว่าไผเอาปลามาให้ แต่ว่า เห็นคนน่ะแวบๆ ถือของมาให้ครับ ในตะกร้า วางเป๊ะเป๊ะเป๊ะลงเลย หลายคนมากนะ พากันถือแต่ละกามาวาง แต่ละตะกร้ามาวาง วางเยอะมาก ปลาค่อ โอ้ ปลาค่อ ปลาค่อกับเข่งหนึ่ง ปลาดุกเข่งหนึ่ง ปลานิลเข่งหนึ่ง ปลาหมอเข่งหนึ่งซี้นะ แต่ละเข่งเต็มเข่งทั้งหมดเลย แต่ว่ามันมีปลาตายซี้นะ มีแต่ปลาตาย ไม่มีปลาเป็นนะครับ มีแต่ปลาตายทุกเข่งเลย คุณครูครับ ครูอัมพร เพิ่นกะมาเบิ่ง แต่ว่าคนน่ะไม่อยู่แล้วนะ คนกะแล่นหนีแล้ว เอามาให้เสร็จปุ๊บ พากันย่างหนีซี้นะ ก็เลยไม่ถามว่าเอาปลามาให้ไผ เอาปลามาให้เฮ็ดหยังซี้นะ ก็เลยไม่ได้ถาม บัดพอเห็นเข่งครับ ก็ไปดูว่าเป็นปลา แต่ว่ามันมีกลิ่นเนาะ มันมีกลิ่นครับ แกก็คิดว่าน่าจะเป็นปลาตายแหละ แกก็เลยเอามือครับล้วงดูครับ ล้วงดู มันก็มีแต่ปลาตายจริงครับ บัดพอเอามือขึ้นมาครับ แบบน้ำเมือกครับ น้ำเมือกปลาเนี่ย มีแต่กลิ่นเหม็นเลย ทุกเข่งครับ ทุกเข่งมีแต่ปลาตายทั้งนั้นเลย แต่มันแปลกตรงที่ครับ มันมีใบเสร็จ มันมีใบเสร็จกระดาษแผ่นหนึ่งครับ เขียนอยู่ว่า ครูอัมพร ครูอัมพร เหมือนลักษณะใบเสร็จเฮาซื้อขายสิครับ เฮาซื้อขายปลาใช่นะ แต่เขียนว่าครูอัมพร แล้วก็มันจะมีตัวเลขข้างล่าง ก็บ่เข้าใจครับว่ามันคือหยัง แต่ว่าครูอัมพรเห็นตัวเลขชัดเจนมากเลยครับ คือตัวเลข 68 51 47 นี่คือตัวเลขเขียนคำว่าครูอัมพร แล้วก็เขียนตัวเลขว่า 685147 ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร มันเป็นลักษณะเหมือนกับใบเสร็จครับ เขียนซื้อเนี่ยซื้อคุณครูครับ แล้วก็มันจะเขียนตัวเลขว่า 685147 นี่คือตัวเลขที่ว่าเขียนอยู่ในใบเสร็จ หรือมันจะเป็นตัวเลขหรือเปล่า ก็ไม่รู้ครับ หรือว่าปลาตายทั้งหมดเลย หรือมันจะเป็นศูนย์หรือจะเอาศูนย์ใส่บอ068 051 047บอ อันนี้คือครูอัมพรแกก็เกินๆนะ แต่ว่าปลามันก็ตายเนาะมันก็เป็นศูนย์แต่ถ้าเป็นปลามันก็เป็น8เป็น868 851 847หรือเปล่า อันนี้คือครูคิดนะครับครูคิดเพราะว่าแกคิดถ้าเป็นเลขบนครับงวดเมื่อกี้แกก็ถูกเลขบน63งวดนี้ครับแกก็คิด2อย่างนะ ปลาตายก็คือ0หรือหลักร้อยจะมี0แล้วก็ปลาก็เป็น8แกก็คิดว่า068 051 047หรือจะเป็น868 851 847นี่คือคุณครูแกคิดครับ ส่วนใบเลขที่ครับผมถามให้นะบ้านเลขที่ของคุณครูครับที่ว่าเขาเอาปลามาให้เต็มบ้านเลยเผื่อมันจะออกเลขที่บ้านเนาะ คือเลขที่บ้าน261ครับ261คือบ้านเลขที่ แต่ว่าคุณครูครับแกมั่นใจว่าน่าจะมาเป็นเลขบนอีก แต่ว่าเป็นเลข3ตัวนี่คือไม่รู้ว่าจะต้องจับตัวไหนใส่ แต่ถ้ามาครับก็อาจจะมา68บน51บน47บน แต่ถ้าเราจะจับใส่ครับแล้วแต่นะ คือมันก็ คิดได้หลายอย่างไหม เป็นอย่าง ปลาก็0โอปลาก็8ตายก็0จับก็7แกก็เอามือล้วงนะแกก็เอามือล้วงเบิงตะกร้านี่มือล้วงเบิงตะกร้านี่ จับก็7คิดไปข้างมาครับ เลขหลักร้อยจะมา0บอจะมา8บอจะมา7บออันนี้คือผมจะไม่เขียนลงให้นะครับแต่ว่าผมจะเกินซื้อครับ เป็น0 6 8 0 5 1 0 4 7 8 6 8 8 5 1 8 4 7 7 6 8 7 5 1 7 4 7หรือเปล่า ก็ไม่รู้ครับอันนี้คือผมคิดซื่อๆได้แต่ว่าคุณครูน่ะแกคิดว่า ถ้างวดที่แล้วงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้มันออกเลข0หลักร้อยงวดนี้หรือจะมาเลข0อีกไหมเพราะว่ามันเป็นปลาตายทุกเข่งเลย แกก็เลยว่าโบแน่นอนอาจจะมาก็ได้ลองมึงครับถ้าหากว่าใครตีได้เลขนี้ก็ลองตีมึงครับ แต่ว่า คุณครูครับแกบอกว่าแกมั่นใจประมาณหนึ่งนะเผื่อมันจะมาเนาะถือว่าเป็นเลขไม่หลายหางนะเพราะว่ามันเป็นใบเสร็จไหมใบเสร็จกับโอ้โหนะว่ามันสิมาตัวไหนไหม มันเป็นใบเสร็จว่าคุณครูอัมพร685147บ่ฮู้ว่ามันเป็นใบเสร็จอีหยังจีนะหรือว่ามันจะเป็นตัวเลขเป็นเลขปริศนาให้เฮาสื่อบ่แต่ก็มั่นใจว่าจะมาน่าจะมาเลขบน แต่ถ้าเลขบนครับ ถ้าก็ลองจับเบิ่งว่าเฮาจะเอาเลขตัวใดใส่ แค่นั้นครับแต่คุณครูครับแกบอกว่า ปลาตายก็0แล้วก็ปลาก็8แค่นั้นครับถามว่าผมมักบ่มักอยู่ได้068เนาะเหมือนที่ว่าเมื่อกี้ครับงวดเมื่อกี้มันออก09ไปแล้ว งวดนี้ครับอาจจะออก08ก็ได้เพราะว่าปลาตายครับปลาตายยังไงก็08 06 08เนาะ แถมในใบเสร็จก็ยังเขียนว่า68ไม่งั้นครับเลข3ตัวครับงวดนี้ขอให้ออก068เนาะ068ก็ได้ครับ051 047ก็ได้แล้วแต่ ลองพิจารณามันครับเพราะว่าผมก็อยากเอาความฝันครับมาให้ทุกคนได้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางไว้เพื่อเปรียบเทียบ เอาไว้เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจในการซื้อลอตเตอรี่นะครับเนาะเพื่อมันจะมา บางบ่แน่ครับ เลขบนอาจจะ68 51 47ก็ได้แล้วแต่ว่าเราชอบว่า เลข หลักร้อยเนี่ยเขาจะมักตัวใดใส่ก็แล้วแต่นะครับเนาะแล้วแต่ว่าเขาจะจับตัวใด ทั้งมือก็5มือจับก็7ปลาก็8ตายก็0บางเทื่อมันก็คิดหลายก็ได้หลายเลขครับแต่ว่าบังเอิญว่าถ้าเราไปเห็นลอตเตอรี่ใบใดใบหนึ่งแล้วมันบังเอิญเขาเลือกใบหนึ่งครับอาจจะถือรางวัลที่1ก็ได้อาจจะถูกนะครับเนาะทั้งถือทั้งถูกครับ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับบ่มีอะไรครับเป็นความฝันของคุณครูอัมพรเพื่อเพิ่นจะเอาตัวเลขมาให้ แกก็เป็นครูแล้วครับ แกก็อยากเล่าความฝันให้ฟัง โบแน่อาจจะมาก็ได้ แล้วแต่คนชอบนะครับเนาะแล้วแต่คนชอบผมก็ไม่สามารถครับบอกได้ครับว่ามันจะมาตัวไหนแต่มันเป็นเพียงแค่ความฝันแต่แกก็บอกว่าแกฝันก็นานๆฝันทีแต่ก็ฝันแม่นนะเพิ่นบอกว่าฝันแม่นลองพิจารณามันครับ16 กุมภาพันธ์67เพื่อตัวเลขมันจะมาหาในหาหนึ่งก็ขอให้ทุกครับ โปรดใส่วิจารณญาณครับในการรับชมผมก็อยากเอาตัวเลขเอาความฝันของแต่ละคนครับมาให้ทุกคนได้พิจารณาชนะ อย่างน้อยครับมันก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งว่าเฮาจะได้เปรียบเทียบความฝันของแต่ละคนจะนะว่าคนนั้นฝันแม่นคนนี้ฝันแม่นที่สำคัญครับไม่สำคัญว่าใครจะฝันแม่นหรือไม่แม่นสำคัญอยู่ที่ว่าเราเลือกเลขตัวไหนเราชอบเลขตัวไหนมากกว่า ความบังเอิญครับมันเกิดขึ้นได้เสมอเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับ วันเวลานะครับเนาะขึ้นอยู่กับ โชค เอาเป็นว่าครับขอบคุณคุณครูอัมพรและก็ขอบคุณทุกคนครับที่มานั่งรับชมรับฟังนำกันขอให้ทุกท่านครับถูกลอตเตอรี่ ทั่วหน้าครับผม